ทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม มนตรีจร มนตรีจรเข้าภูมิบริวารเดิม 1 จะได้ผู้อุปการะให้ความสุข เกิดโชคลาภ มนตรีจรเข้าภูมิอายุเดิม 1 ปลอดภัยในเรื่องโรคร้าย ได้เลื่อนตำแหน่ง มนตรีจรเข้าภูมิเดชเดิม 1 กิจการสำเร็จสมประสงค์ มนตรีจรเข้าภูมิสีเดิม 1 จะได้ผู้ใหญ่อุ้มชู 2 จะเกิดศักดิ์ศรีหรือได้รับเกียรติ มนตรีจรเข้าภูมิมูลเดิม 1 จะร่ำรวยขึ้น ได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้น มนตรีจรเข้าภูมิอุตสาหะเดิม 1 ทำกิจการใหญ่สำเร็จทุกอย่าง 2 ได้ตำแหน่งใหญ่ มนตรีจรเข้าภูมิมนตรีเดิม 1 ถ้าเป็นข้าราชการมีศักดิ์ศรีสูง มนตรีจรเข้าภูมิกาลีเดิม 1 จะประพฤติชั่วช้า
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ